นี่เป็นครั้งที่สองของผมที่ได้มาร้านนี้ ผมบอกตัวเองเสมอถ้าผมอยากกินไก่ทอดกรอบๆสักร้าน ที่นี่คงตอบโจทย์หัวใจของผมมากที่สุด ทั้งกลิ่นหอมจากกระทะ เสียงน้ำมันตอนทอด ความน่ากินตอนขึ้นจากกระทะเวลาสุก บรรยากาศของผู้คนที่ยืนรออย่างใจจดใจจ่อ มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่สามารถหาได้จากที่ไหนจริงๆ นอกจากร้านฟ้าไก่ทอด ระหว่างรอก็มีน้องแมวแสนน่ารักมาเล่นด้วย เป็นมิตรภาพเรียบง่ายที่หาได้จากข้างทาง โอ๊ย สงสัยวันนี้น้องจะหิว มูดเกือบได้แล้วเชียว กะจะมาทรงเท่ซะหน่อย พูดเยอะและหิวไปกินกันเลยดีกว่า หลังจากรอคิวมาชั่วโมงกว่า
หลังจากรอมาชั่วโมงเต็มๆ จะให้ทุกคนดูบรรยากาศเผื่อใครมา นี่เรายืมยืมที่เขากินแต่จริงๆมันไม่มีที่นะ มีแต่ที่รอเพราะว่าคนมันเยอะมากไม่งั้นมันจะแบบ ทำไม่ทัน ตอนนี้เราได้ของมาแล้วฮะ สั่งมาทุกเมนูของร้านนี้เลย ทั้งหมดเขาจะมีทั้งหมด สี่ เมนูด้วยกันก็คือปีกน่อง อย่างต่อไปอันนี้คือทีเด็ดของผม ที่ผมมาแล้วผมชอบมากก็คือคอหมูทอด อันนี้ผมสั่งมาทั้งหมดประมาณ หกขีด ต่อไปเป็นสะโพกนี่ชิ้นจะประมาณนี้นะฮะแต่ดูความกรอบโหคือกรอบมาก น้ำจิ้มจะมีสองแบบนะฮะเป็นน้ำจิ้มแจ่วอารมณ์แจ่วหน่อย แล้วก็น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มไก่อะไรแจ่วเขาจะดูแบบเป็นแจ่วที่ไม่ได้ข้นขนาดนั้นเป็นแจ่วแบบแจ่วน้ำใสอ่ะเออแต่มีเครื่องเยอะ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลย หลังจากรอมาชั่วโมงคือผมหิวมากผมบอกเลย <laughs> อันนี้คือผมอยาก present มาก เป็นเมนูที่ใครมาเนี่ยต้องสั่งเลยอ่ะคือแม่งเด็ดมากให้ดูเป็นการ food shot ที่จิ้มไปตรงกลางแล้ว ให้ดูชั้นมัน หอมด้วย อือหือ อืมร้านเฮียว ได้ครับได้ครับเฮียเฮียใส่เฮียใส่น้ำจิ้มให้ด้วยของถ้วยเฮียใจดีมากคือจริงๆอ่ะไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะก็กินได้คือเขาหมักมาแล้วเว้ย คือหมักมาดีแล้วจริงๆมันมีรสชาติในตัวนะถ้าจะไปกินน้ำจิ้ม แต่แล้วกินน้ำจิ้มก็จะอีก feel หนึ่งคอหมูเนี่ยก็คือมันมีความนุ่มความเด้งแต่ที่ร้านเขาทำได้ดีแล้วคนชอบมากๆคือความกรอบเลยมันกรอบแบบกรอบอยู่นานอ่ะให้เล่าผมเล่าตำนานตำนานร้านนี้ให้ฟังกันไหมตำนานเกี่ยวกับผมตอนนั้นซื้อตอนนั้นมาแบบว่าคนยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ซื้อไปเสร็จขับมอเตอร์ไซค์มาไว้ใต้เบาะ ขับกลับบ้านไปขับไปนู่นไปนี่ไปเตะบอลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถึงบ้านลืม ว่าซื้อมาไว้ตั้งแต่เช้าตอนนั้นเอาออกมาแล้วเอาให้หมาของหลานกิน <laughs> ไม่หมากัดนาง ก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือมันกรอบวะจากนั้นไม่ให้หมากินเลยกินเอง <laughs> จี้เลยเดี๋ยวขออีกคำที่นี่เด็ดจริง เย้ อืม อืม มาไปเรื่อง เราเป็นคอคนรักปีกอือหือ อือหือ ฉ่ำซะด้วย โอ้โห อือหือ ไม่ต้องพูดกันมา อือหือ โจรมา <laughs> แหมเมื่อกี้ยังกัดกันอยู่เลย <laughs> เมื่อกี้ยังกัดกันอยู่เลยเดี๋ยวนี้เรียกเลยนะเรียกเลย ตอนแรกหลับนะไม่ได้มาตามกลิ่นนะมาตามเสียงคือว่าเรากัดแล้วกรอบกรอบกรอบแมวเดินมาเลยเอาไหม ไม่เอามันบอกไม่เอา <laughs> ไม่เอา ไม่เอา อืมให้ดู อืม วันนี้แบบกินไม่หยุดอ่ะ น่องน่องให้ดูโอ้โห น่องแม่งเหมือนค้อนของไอเนี่ยฟินสโตนอ่ะ <laughs> ดู ใหญ่นะให้ดูความกรอบ ทองชิบหาย <laughs> ให้ดูความกรอบให้ดูความกรอบมา อืม อือ เอาจริงนอกจากกรอบแล้วนะผมว่าเขาเลือกของมาดีด้วยนะทั้งคอหมูทั้งปีกทั้งน่องมันเนี่ยคือดีหมดเลยอ่ะแต่สุกนะคือซอสมาสุกนะครับจริงๆแค่น่องฟินโตนนี่อันเดียวก็อิ่มแล้ว กลับบ้านได้ อือหือ อือหือเจ็บว้าวเวลาเนี้ยมันเจ้าสะโพกบ้างถ้าถือให้ดูคือนี่ตอนแรกน้องชิ้นไซส์นี้นะตอนนี้เราหั่นมาให้หนังแม่งดูกรอบมาก โอ้โห อือหือ แม่งเป็นความสุขของการกินอย่างหนึ่งเลยเพราะเรากินอะไรที่กรอบๆแล้วแม่ง มีเสียงมี feel ได้แบบ แม่งรู้สึกเหมือนเรา mission complete ในการกินของกรอบไงก็ไม่รู้สะโพกก็ดีใครชอบกินสะโพกนี่พลาดไม่ได้เลยมานี่ดีกว่าลองเอาสะโพกจิ้มแจ่วบ้างอืม เฮ้ย แจ่วอร่อยเฉย <laughs> แจ่วเขารสชาติเหมือน feel น้ำยำอ่ะมันแซ่บอ่ะมันแซ่บเปรี้ยวเผ็ดแต่มันกลมเอาคอหมูจิ้มเนี่ย อืมออกเปรี้ยวนำเผ็ดไม่เยอะเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดเป็นรสชาติเสริมรสชาติแต่เปรี้ยวนำชอบมากกินกับมะม่วงยังอร่อยเลยอันเนี้ยจริงไม่เชื่อลองกับข้าวเหนียวด้วยชอบชอบชอบอันนี้ชอบข้าวเหนียวก็จิ้มได้ เออ อุ้ยอร่อยอ่ะชอบอ่ะใครเป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะชอบอันนี้เลย อืม ผมชอบ แบบนี้ work น้ำจิ้มหวานดูใสๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่ายังไงนะมาลองกันพร้อมกันเนี่ย ออกอารมณ์น้ำจิ้มไก่ แต่ผมว่าน้ำจิ้มแจ่วเนี่ย work เลยอะตัดรสได้ดีด้วยผมว่าที่เขาเปรี้ยวนำนี้อาจเป็นเพราะว่าบางทีเรากินไก่ทอดเยอะๆจะเลี่ยนป่ะวะเลยเอาแบบว่าน้ำจิ้มแจ่วแบบเปรี้ยวๆโดดๆเงี้ยมาตัดแล้วแม่งแบบกินได้เยอะกินได้อร่อย ด้วยรีวิวรีวิวมากินคนเดียวหมดเป็นขีดๆนี่ตลกเลยนะ
Two thousand years later.
อืม ยังคงแดกอยู่ <laughs> จะปิดรายการกันอยู่แล้วยังคงแดกอยู่ มาตามกันได้นะสำหรับร้านฟ้าไก่ทอดก็ร้านนี้เขาขายอยู่สองที่ด้วยกันคือที่แรกคือเจริญกรุงยี่สิบหรือย่านตลาดน้อยนั่นเองร้านจะขายตั้งแต่เที่ยงถึงสามโมงครึ่งแล้วก็ ย้ายร้านไปขายที่สำเพ็งหรือว่าซอยเล่งหงนะฮะเดินเข้ามาในซอยหน่อยขายตอนห้าโมงถึงหกโมงครึ่งก็มีสองเวลาแต่ที่สำเพ็งอ่ะมันจะหมดไวกว่าก็ถ้าใครจะมาแนะนำว่าโทรมาก่อนเพราะว่าทางร้านเนี่ยคนเยอะมากสั่งไว้ก่อนแล้วค่อยมารับหน้าร้านจะดีกว่าร้านหยุดทุกวันอาทิตย์อ่าเปิดทุกวันนะฮะหยุดทุกวันอาทิตย์ก็ตามได้เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับบ้านแล้วเอานี้ไปฝากน้องๆที่ออฟฟิศกันก่อนก็ตามกันมาได้กับร้านฟ้าไก่ทอดบอกเลยว่า เด็ดสำหรับคนชอบกินของทอดนะแล้วก็จิ้มแจ่วเด็ดมากแล้วบ๊ายบาย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ